ใครที่ติดตามข่าวสารฟุตบอลนะคะ คงจะเคยเห็นการให้สัมภาษณ์ของนักฟุตบอลกันมาแล้วนับไม่ถ้วน เรามักจะเห็นว่าพวกเขานั้นให้สัมภาษณ์กันได้อย่าง professional แต่ทุกคนเคยอยากรู้ไหมคะว่าการถูกสัมภาษณ์ครั้งแรกของเหล่านักฟุตบอลดังนั้นเป็นอย่างไร พวกเขาจะให้สัมภาษณ์ได้ดีเหมือนในตอนนี้หรือไม่ ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ คนแรกค่ะลิโอเนล เมสซี่ ปัจจุบันนะคะ เมสซี่คือนักฟุตบอลที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการฟุตบอลจากผลงานในสนามและความสำเร็จที่ได้รับ เมสซี่นะคะได้เริ่มฝึกฝนฝีเท้าในสโมสรบ้านเกิดอย่างนีเวลส์โอลบอยตั้งแต่อายุได้เพียง 6 ขวบเท่านั้น ทางสโมสรค่ะได้เปิดเผยคลิปวิดีโอการสัมภาษณ์หลังเกม ที่คาดว่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเมสซี่ด้วย ในแมตช์ดังกล่าวค่ะเจ้าหนูเมสซี่นะคะสามารถคว้ารางวัล Man of the Match มาได้โดยยิงไป 2 ประตู เขามีท่าทางเขินเล็กน้อยค่ะ และนี่ก็คือการสัมภาษณ์ครั้งนั้น
Sí, nombre y apellido.
Lionel Messi.
El mejor jugador de la cancha, fuiste elegido por nosotros dos, ¿sabías?
No.
¿Te acordás cómo fuiste? ¿Cómo fueron los goles para contarle a la cámara?
El segundo, me acuerdo.
El segundo, bueno, a ver, contalo.
<laughs> Saca el lateral Federico Rosso, Grigini la toca para Luca, Luca me la devuelve atrás y le pego ahí.
Y le pegaste dos goles hiciste, ¿no es cierto, Messi? ¿A quién le querés dedicar este campeonato?
A mi papá, a mi tío y a toda mi familia, a todos los que me conocen.
และคลิปนี้นะคะก็คือการพูดคุยออกกล้องครั้งแรกของเจ้าหนูเมสซี่ค่ะ เป็นการให้สัมภาษณ์ที่ละเอียดน่ารักตามประสาเด็กจริงๆค่ะ คนที่ 2 ค่ะคริสเตียโน โรนัลโด การถูกสัมภาษณ์ครั้งแรกของโรนัลโดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นหลังเกมค่ะ แต่ใช้เวลา 1 วันเต็มๆ เขาได้พาผู้ดำเนินรายการนะคะ ไปดูการใช้ชีวิตขณะที่ยังเป็นดาวรุ่งวัย 16 ปี โรนัลโดค่ะที่กำลังอยู่กับทีมในบ้านเกิดอย่างสปอร์ติ้งลิสบอน เขาได้เดินทางโดยรถไฟนะคะ เพื่อไปฝึกซ้อมที่อะคาเดมี่โรนัลโดค่ะได้พาผู้สัมภาษณ์นะคะ ไปยังหอพักของเขาค่ะ ที่มีผู้พักอาศัยค่อนข้างแออัดเลยทีเดียวในตึกเจ้าตัวค่ะได้เปิดเผยว่าเขาไม่ใช้เวลาอยู่ที่นี่มากนัก และชอบอยู่ที่อะคาเดมี่มากกว่า ผมมาที่นี่เพื่อนอนเท่านั้นโรนัลโดกล่าว โรนัลโดนะคะได้รับเงินราว 1,200 ยูโรต่อเดือน และให้แม่ของเขาเก็บเข้าธนาคารทั้งหมด เรานะคะคงให้เครดิตใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากตัวของเขาเองนะคะ ที่พยายามฝึกฝนอย่างหนัก จนก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลแถวหน้าระดับมหาเศรษฐีอย่างทุกวันนี้ได้ คนที่ 3 ค่ะ เนย์มาร์ จูเนียร์ การถูกสัมภาษณ์ครั้งแรกของเนย์มาร์นะคะ ตอนนั้นเขาอายุเพียง 12 ปีเท่านั้น เขาถูกถามคำถามทั่วๆไปค่ะ และมีคำถามหนึ่งนะคะ ที่เจ้าตัวถูกถามว่าเขาจะทำอะไรตอนที่เริ่มได้เงินจากการเล่นฟุตบอล เนย์มาร์ตอบกลับไปว่าผมจะช่วยพ่อแม่และครอบครัวของผม เขาจึงถูกถามต่อว่าแล้วนายจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างล่ะ เนย์มาร์นะคะได้ตอบว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ที่ผมจะได้มีเงินไหลเข้ามาขนาดนั้นจากนั้นนะคะ เนย์มาร์ก็ได้โชว์รางวัลส่วนตัวที่เขาได้รับมาในวัยเพียง 12 ปีเท่านั้นค่ะ คนที่ 4 ค่ะ คิริยาน เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้นะคะ ถูกสัมภาษณ์ครั้งแรกตอนที่เขายังเล่นในทีมท้องถิ่นค่ะ ที่สนามฟุตบอลนั้นยังเป็นพื้นทราย เขาไม่ได้ถูกถามเกี่ยวกับเกมที่เพิ่งจบไปค่ะ แต่เจ้าหนูเอ็มบัปเป้นะคะ ได้กล่าวสั้นๆในคลิปว่า เขาชื่นชอบมิเชล ฟองซัว ปลาตินี อดีตนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศสเชื้อสายอิตาลี ที่เคยเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลนองซี อาร์เอส แซงเตเตียน ยูเวนตุส และทีมชาติฝรั่งเศส สังเกตได้ว่าการพูดการจาของเอ็มบัปเป้ในตอนนั้นนะคะ เขาดูไม่ตื่นกล้องเลยสักนิด และดู professional สุดๆ เรียกได้ว่ามีแววความเป็นซูเปอร์สตาร์ตั้งแต่เด็กนั่นเอง และคนที่ 5 ค่ะ เควิน เดอบรอยน์ เดอบรอยน์นะคะ กับการถูกสัมภาษณ์ครั้งแรกเขาน่าจะอายุไม่ถึง 10 ขวบด้วยซ้ำเจ้าหนูเดอบรอยน์ค่ะ ถูกถามว่าสโมสรที่เขาชื่นชอบคือสโมสรใด และนักฟุตบอลคนโปรดของเขาคือใคร คำตอบของเดอบรอยน์นะคะ คือลิเวอร์พูลค่ะ และนักฟุตบอลที่เขาชื่นชอบก็คือไมเคิลโอเว่น แน่นอนว่าเดอบรอยน์ค่ะ เขายังเด็กมาก และไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้ว่าจะเติบโตมาเป็นนักเตะในสังกัดทีมตรงข้ามอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ แถมยังเป็นตัวหลักที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้หลายสมัยอีกด้วย แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเดอบรอยน์นะคะ จะเลิกชื่นชอบลิเวอร์พูลไปแล้ว และเราค่ะก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เช่นกัน และนี่ค่ะก็คือการถูกสัมภาษณ์ครั้งแรกของบรรดานักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ที่เรานำมาให้ทุกคนได้ชม ส่วนวันนี้นะคะพวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน หากชื่นชอบคลิปของเราค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ